ขอแสดงความยินดีกับคุณฟรีน ทโรชา และคุณเบ็คกี้ รีเบคก้าครับผม
คุณสามต้องเลิกสนใจปากม่อนสักทีนะคะ ม่อนทำตัวไม่ถูก เพื่อนกันเขาไม่เล่นกันแบบนี้นะคะ
เกิดการเกี่ยงกันเกิดขึ้นนิดหน่อยตั้งแต่ตอนขึ้นมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
อยากให้พูดพร้อมๆกันแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ่ะ พร้อมไหมคะ โอเค one two three we did it baby.
We did it, baby. ค่ะก็ อันดับแรกเราขอบคุณกันและกันเนาะที่
Yes. ใช่
เดินทางด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็อยากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบว่า หายกันไปไหนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ หกล้มคลุกคลานด้วยกันมาจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณเบ็คกี้มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ฟรีนเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่อยู่ในทุกการเติบโตของหนูเลย แล้วก็อย่างที่หนูเคยบอกเลยว่าพี่ก็เป็น big ส่วนในที่ทำแบบ shape หนูที่เป็นตอนนี้ค่ะ ก็อยากให้เติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่ข้างๆเสมอค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ
ใช่ใช่เดี๋ยวนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับของฟรีนเบคนะคะ ก็ รักนะคะ รักมากๆเลยค่ะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับป้าปู
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้โห มาแรงจริงๆนะคะ ทั้งสองท่าน ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ